ตรงนี้เขาเรียกว่าทับหลังที่น้ำหยดปิ้ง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 เนี่ยคือทับหลัง เราเทเพื่ออะไรครับให้มันแข็งแรงนะครับ ในกรณีนะครับ ถ้าบ้านเนี่ยมีความกว้างเนี่ยเกิน 2 เมตรเนี่ยถ้าเราก่ออิฐอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะมีการแตกร้าวได้นะครับ แล้วความแข็งแรงมันจะสู้การเททับหลังไม่ได้นะครับเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยเวลาฝนตกแล้วเสียงจะไม่ดัง ซึ่งหลังคาโรงจอดรถอันนี้นะครับกันแดดได้ดีมาก ซึ่งต้องบอกว่า 2 ชั้น ชั้นบนเนี่ยจะเป็นเมทัลชีทมีฉนวน ชั้นล่างจะเป็นฝ้าระแนง ซึ่ง 2 ชั้นตรงนี้นะครับ ข้างบนเมทัลชีทข้างล่างฝ้าระแนง ตรงนี้จะเป็นช่องลมนะครับ อากาศจะถ่ายเท ห้องครัวหลังนี้นะครับ เป็นห้องครัวที่ติดกับรั้วโครงการที่เฉียง รั้วโครงการบางที่นะเขาจะตรง พอตรงเสร็จห้องครัวของคุณสี่เหลี่ยมมันก็จะได้ฉาก แต่ถ้าเมื่อไหร่รั้วโครงการเฉียง คุณอยากได้ขนาดพื้นที่ที่เพิ่มตามที่รั้วโครงการเฉียงเนี่ย คุณสามารถเลือกได้ก็คือทำห้องครัวเฉียงไปตามกับรั้วโครงการในกรณีที่1นะทำห้องครัวเฉียงไปกับรั้วโครงการ และในกรณีที่2นะครับทำห้องครัวให้ได้ฉากสี่เหลี่ยมทุกมุม แต่คุณจะเสียพื้นที่ที่รั้วโครงการเฉียงออกไปเนี่ยคุณจะเสียพื้นที่ตรงนั้น สวัสดีครับ ผมโบสาโลสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน BTN Residence บางบัวทองหลังนี้เลย BTN Residence บางบัวทองนะครับ เป็นหมู่บ้านที่รวมบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์โฮมนะครับ ซึ่งหลังนี้เป็นทาวน์โฮมได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมนะครับ หลังคาหน้าบ้านเป็นเมทัลชีทฝ้าระแนง แล้วก็ห้องครัวหลังบ้านเป็นห้องครัว 2 สเต็ปนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการก่อฉาบนะครับ แล้วก็ทำการวางระบบท่อน้ำไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเรื่องระบบท่อน้ำข้างหลังบ้านว่าเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นอยากให้ดูหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงหลังบ้านก่อนนะครับ ตามมาเลย หลังนี้นะครับต้องบอกว่าสีที่ใช้นะครับ เจ้าของบ้านก็เลือกสีนะครับ ที่เป็นแบบแปลกใหม่แล้วกันต้องบอกว่าแปลกใหม่แล้วกันนะครับ รวมถึงทั้งเหล็กทั้งฝ้าระแนงเลยนะครับ ซึ่งเหล็กเนี่ยอันนี้ที่ผมมองนะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาลเลยนะ เป็นน้ำตาลอ่อนนะครับ ออกแบบตาลสีทองๆหน่อยอะนะครับ ประมาณนั้น ตอนนี้ยังทาไม่เสร็จ เพราะว่ามันผสมกับกันสนิมสีแดงก็เลยดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ ข้างบนสีฝ้าระแนงทาไปแล้วนิดนึงนะครับ ทาออกมาดูก่อนว่ามันออกมาในเฉดไหนนะครับ เพื่อที่จะให้เข้ากันทั้งเสาแล้วก็ฝ้าระแนงนะ ส่วนข้างในจะเห็นได้เลยว่านะครับ ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ซึ่งเป็นสีกันสนิมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะครับ เชิญครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ทาแล้วนี่ฝั่งนี้ยังเป็นสีกันสนิมอยู่นะครับ ด้านล่างจะเป็นสีกันสนิมอยู่ นะครับ อยู่ข้างนอกเสียงดังนะครับ ต้องขออนุญาตเข้าไปในตัวบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านนะครับ เชิญครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าทับหลังที่น้ำหยดปิ้ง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 เนี่ยคือทับหลัง เราเทเพื่ออะไรครับให้มันแข็งแรงนะครับ ในกรณีนะครับ ถ้าบ้านเนี่ยมีความกว้างเนี่ยเกิน 2 เมตรเนี่ย ถ้าเราก่ออิฐอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะมีการแตกร้าวได้นะครับ แล้วความแข็งแรงมันจะสู้การเททับหลังไม่ได้นะครับ ข้างบนเนี่ยมันเป็นไม้แบบ ซึ่งช่างก็ประหยัดไม่ต้องซื้อ เอาแผ่นลามิเนตมาเลย ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันไม่ผิดนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เอาแผ่นลามิเนตข้างล่างเป็นเหล็กกล่องนะครับ ขึ้นแบบเลยแล้วช่างเขาก็เทนะครับ จากข้างบนลงไปนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมเหล็กนะครับ เหล็กหุนเลยนะครับ เหล็ก 9 RB9 ข้างบนเชื่อมกับจันทันข้างบนเลย เส้นหนึ่งเห็นไหมฮะ ยึดนะครับ ตัวคานนะครับ กับจันทันหลังคานะครับ ให้มันเป็นโครงสร้างเดียวกันให้มันแข็งแรงนะครับ ตรงนี้นะครับคุณเห็นท่อระบายน้ำของรางน้ำสแตนเลสนะครับ เราก็จะต่อยาวลงมาตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ไม่ใช่เราจะไปปล่อยทิ้งใต้พื้น แบบว่าไม่ถูกต้องไม่ได้นะครับ เรามาปล่อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบ่อพักซึ่งเป็นท่อใยหินเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เป็นท่อใยหินนะครับ ท่อรางน้ำจะต้องลงท่อใยหินเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่คุณเอาไปลงถังแซดไปลงบ่อดักไขมันไม่ได้นะครับ ท่อรางน้ำจะต้องลงท่อใยหินเท่านั้น ไม่งั้นระบายไม่ทัน น้ำล้นแน่นอนนะครับ โอเคเนาะ อย่างนั้นเจ้าของบ้านท่านใดจะต่อเติมบ้านนะครับ ในหมู่บ้านจัดสรรรางน้ำท่องเอาไว้ต้องลงท่อใยหินที่มีขนาดความกว้างมากกว่า 6 นิ้วนะครับ การก่อผนังอิฐมวลเบานะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยสวยงามนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ฉาบ เดี๋ยวถ้าฉาบเมื่อไหร่เนี่ยจะสวยงามแน่นอนนะครับ ด้านในก็เราวางระบบท่อให้หมดแล้วนี่ ระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งนะครับ ของซิงค์ล้างจานวางไว้แล้วนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ หลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านเป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงอีกแล้วนะครับ เคยรีวิวไปแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยเวลาฝนตกแล้วเสียงจะไม่ดัง ซึ่งหลังคาโรงจอดรถอันนี้นะครับกันแดดได้ดีมาก ซึ่งต้องบอกว่า 2 ชั้น ชั้นบนเนี่ยจะเป็นเมทัลชีทมีฉนวน ชั้นล่างจะเป็นฝ้าระแนง ซึ่ง 2 ชั้นตรงนี้นะครับข้างบนเมทัลชีทข้างล่างฝ้าระแนง ตรงนี้จะเป็นช่องลมนะครับ อากาศจะถ่ายเทนะครับ อากาศจะถ่ายเทแล้วหมุนเวียนช่องนี้ เพราะว่าช่องนี้เราจะทำเป็นช่องอากาศ เพื่อที่จะให้อากาศ flow เข้าไปแล้วก็อากาศก็ออกมานะครับ ระบายความร้อนได้ดีมาก ต้องบอกว่าเมทัลชีทฝ้าระแนงเนี่ยกันความร้อนได้ดีกว่าเมทัลชีท PU และได้ดีกว่าไวนิลด้วยนะครับ ต้องบอกว่ากันได้ดีกว่าจริงๆ มองมาด้านข้างนิดนึงนะครับ ด้านข้างคุณสังเกตนะครับว่าเราใช้เสาแผง ซึ่งเป็นเสาที่มีขนาด4คูณ4ต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยประดับด้วยเสาระแนงคือเสานิ้วคูณนิ้วนะครับ ซึ่งเสาระแนงข้างในเนี่ยมีทั้งหมด 5 ต้น และเสา4คูณ4ด้านนอกมีทั้งหมด 2 ต้นขนาบกันนะครับ มองไปด้านมุมด้านในตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนั้นจะเป็นเสา4คูณ4ซึ่งตั้งแยกส่วนนะครับจากตัวบ้านนะครับ ซึ่งเราจะทำหลังคาตั้งแยกส่วนให้อยู่ในส่วนของเขาเองเลยนะครับ เดินมาทางนี้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าไม่เห็นรางน้ำเลยนะครับ เพราะว่าฝ้าระแนงของเราเนี่ยปิดรางน้ำอยู่นะครับ ปิดรางน้ำอยู่จะไม่เห็นรางน้ำเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นท่อระบายน้ำอยู่จุดนี้นะครับ ซึ่งข้างในเนี้ยจะมีรางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสซึ่งซ่อนอยู่ในฝ้านะครับ แล้วก็ใส่ท่อ PVC นะครับขนาด 3 นิ้วคือขนาดใหญ่มากนะครับ แนบกับเสารั้วลงมา ทาสีเดียวกับเสารั้วเลยนะครับ แนบลงมาปล่อยออกด้านหน้าตัวบ้านตรงนี้นะครับ มองด้านนี้นิดนึงนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ ทั้งมุมเหล็กมุมเสานะครับ ต่อเชื่อมกันสวยงามนะครับ แทบไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับ ต้องบอกว่ารอยเชื่อมนี่เราเจีย แบบละเอียดนะครับ แล้วก็งานเนี้ยจริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ ด้านในคุณจะเห็นเลยว่าจะเป็นฝ้าระแนงนะครับ ลองดูงานฝ้าระแนงของเรานะครับ ดูได้เลยนะครับ แทบไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับ รอยต่อรอยโป๊รอยหัวน็อตนะครับ เราเก็บงานเรียบเนียนมากๆนะครับ เรียบเนียนมากๆเลย โอเค มองมาด้านนี้อีกนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เราจะแนบท่อเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ แต่หลังนี้เราแนบท่ออยู่ด้านข้างนะครับ เนื่องจากนะครับ เราอยากจะได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เราจึงไม่สามารถเอาท่อสอดไว้ด้านหน้าได้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ คุณจะแนบด้านหน้า แนบด้านข้าง แจ้งกับทาง Project Planner ของเราได้เลยนะครับอ่ะมาทางนี้นะครับ ด้านบนนะครับจะสังเกตนะครับ เรายิงขอบเหล็กนะครับ ชนกับขอบ ระแนงเดิมของโครงการนะครับระแนงไม้นี่คือระแนงเดิมของโครงการนะครับ ซึ่งเรายิงเหล็กชนเลยนะครับ ดูจากบ้านข้างๆก็ได้อะบ้านข้างๆมีระแนงไม้เหมือนของเราเลยเห็นไหมนะครับ แต่เราไม่ได้เอาออกนะครับ เราคงไว้เหมือนเดิมนะครับ เนาะหลังคาตรงนี้นะครับ เราตั้งเสาแยกส่วนออกจากตัวบ้านเลย ซึ่งน้ำหนักที่โหลดเป็นน้ำหนักของเขาเอง ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาพื้นโรงรถเนี่ยทรุดแล้วเนี่ยหลังคาจะถล่มลงมาทับ ไม่มีแน่นอนการันตีเลย แบบนี้อยู่ได้เป็น 10 ปีนะครับ แล้วเรารับประกันน้ำรั่วซึมให้อีก 1 ปีเต็มนะครับ ต้องบอกว่า 1 ปีเต็มๆเลยนะครับ เรามาเก็บงานให้เลย ถ้ามีน้ำรั่วซึมอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เราเก็บงานให้เนาะ อ่ะมาต่ออีกนิดนึงนะครับ จะสังเกตนะครับ พื้นตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราทำการปูกระเบื้องนะครับ ทีนี้กระเบื้องเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนเลือกลายอะไรนะครับอ่ะเรามาเข้ากันตรงนี้ครับ ลงลึกไปเลยนะครับ ที่ผิวกระเบื้องนะครับ คุณสังเกตเลยนะว่าแผ่นตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ คุณสังเกตเลยว่าแทบไม่เห็นรอยต่อเลย ซึ่งรอยต่อของเขามีนะครับ แต่เราพยายามนะครับออกแบบให้มันเป็นผืนเดียวกันนะครับ ซึ่งแผ่นหนึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณดูตามผมนะ แผ่นหนึ่งคือตั้งแต่มุมนี้นะครับ มาถึงมุมนี้ แล้วก็มาถึงมุมนี้นะครับ แล้วก็ลากมาถึงมุมนี้นะครับ ซึ่ง 1 แผ่นเนี่ยมีขนาด 40 เซนติเมตรคูณ 40 เซนติเมตรนะครับ รอยต่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือรอยต่อ นะครับ เนี่ย ตรงนี้คือรอยต่อ ตรงนี้ไม่ใช่รอยต่อนะไม่ใช่นะจะสังเกตนะจะคล้ายกันเลยนะครับพื้นผิวกระเบื้องเนี่ยนะครับเราก็พยายามใช้ยาแนวที่เข้ากับสีผิวของกระเบื้องให้มากที่สุดนะครับที่สำคัญก็คือพื้นกระเบื้องนะครับที่เราแนะนำลูกค้าเนี่ยถ้าคุณจะปูโรงรถนะคุณควรเลือกกระเบื้องแบบด้าน หรือไม่ก็หยาบนะครับแบบด้านหรือไม่ก็หยาบห้ามเลือกแบบเงาเด็ดขาดถ้าเลือกแบบเงาเงาเนี่ยนะครับมันจะลื่นนะครับเวลาขับรถขึ้นมาจอดเนี่ยลื่นแน่นอนนะครับแต่ถ้าเลือกแบบหยาบหรือแบบด้านแบบนี้นะครับกำลังเหมาะสมนะครับดูจากพื้นผิวนะครับจะมีความหยาบนะครับพอสมควรเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าโรงรถท่านใดนะครับไม่ได้มีหลังคาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีหลังคาแบบนี้ถ้าคุณเอาแบบหยาบจนเกินไปเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันจะเกิดคราบสกปรกฝังในเนื้อกระเบื้องนะครับเนื่องจากเนื้อกระเบื้องเนี่ยถ้ามีความหยาบแล้วเนี่ยมันจะมีความลึกของพื้นผิวดังนั้นความลึกของพื้นผิวเนี่ยคราบสกปรกก็จะไปฝังลึกได้เช่นกันนะครับ เรามาดูเหล็กดัดกันก่อนเข้าไปดูในห้องครัวนะครับซึ่งเหล็กดัดอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่ามีลายให้เลือกมากมายเลยนะครับหลังนี้ผสมผสานกันนะครับจะเป็นลายขีดตรง เหมือนที่เราทำประจำที่เป็นลายยอดฮิตและข้างบนก็จะเป็นลายดัดโค้ง ลายดัดโค้งนะครับผสมกันก็คือขีดตรงบวกดัดโค้งถ้าใครชอบแบบนี้ก็ได้ทีนี้เหล็กดัดเนี่ยวิธีการต้องบอกว่าวิธีการทำงานของเขาแล้วก็วิธีการ เลือกติดเหล็กดัดที่คุณสามารถเซฟและป้องกันตัวเองได้เป็นยังไงอันดับแรกนะครับคุณจะต้องมีที่จับนะครับของเหล็กดัดนะครับไม่ใช่คุณจับตรงนี้มุงลวดก็อาจจะขาดได้คุณต้องเอามือมาจับตรงควักตรงนี้นะครับจับควักได้เลื่อนได้นะครับงานเรียบร้อยนะครับ บางที่ติดด้ามจับตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำบางทีมันก็ไปขัดกันกับอันอื่นแนะนำเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถขันกุญแจล็อกได้นะครับขันกุญแจคือเป็นล็อกในตัวนะครับถ้าขันตรงนี้คนในบ้านก็สามารถออกมาได้เพราะว่ามันสามารถปลดล็อกข้างในได้ลองมาดูกันตรงนี้ครับ สมมุติว่าถ้าใช้กุญแจขันตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับก็สามารถปลดล็อกได้ ตรงนี้ก็สามารถล็อกได้จากด้านในใช่ไหมถ้าใช้กุญแจขันด้านนอกนะครับตรงนี้ก็จะดันขึ้นแต่ถ้าคนด้านในบ้านอยากจะออกนะครับก็กดลงก็สามารถออกไปได้แล้วในส่วนนี้เราทำเพื่อที่จะเวลาคุณจะออกไปทำธุระและยังมีคนอยู่ในบ้านนะครับคนที่อยู่ในบ้านเขาจะไม่โดนขังนะครับเขาก็สามารถปลดล็อกด้วยมือออกไปได้นะครับเหล็กดัดของเรานะครับไม่ได้ยึดกับเฟรมมีเนียมนะเราจะยึดกับปูนนะครับตรงนี้นี่ เห็นไหมเราจะทำหูขึ้นมายึดกับปูนนะครับแล้วก็เก็บหัวน็อตไว้ตรงนี้เป็นที่เก็บหัวน็อตนี่แกะหัวน็อตออกมาเห็นไหม ยึดกับปูนนะครับเรายึดกับปูนยึดกับปูนหมดเลยข้างล่างก็มียึดกับปูนนะครับก็ต้องบอกว่ายึดกับปูนเนี่ยจะดีกว่าจะแข็งแรงกว่าแน่นอนนะผมการันตีเลยนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันเนี่ยรอบเลยตรงนี้เราใส่ตัวครอบรางไว้นะครับก็จะดูว่ามันเนียนนะครับ ไม่ดูสะดุดนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ ต้องบอกนะครับว่าห้องครัวหลังนี้นะครับเป็นห้องครัวที่ติดกับรั้วโครงการที่เฉียงรั้วโครงการบางที่นะเขาจะตรงพอตรงเสร็จห้องครัวของคุณสี่เหลี่ยมมันก็จะได้ฉากแต่ถ้าเมื่อไหร่รั้วโครงการเฉียงคุณอยากได้ขนาดพื้นที่ที่เพิ่มตามที่รั้วโครงการเฉียงเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ก็คือทำห้องครัวเฉียงไปตามกับรั้วโครงการในกรณีที่1นะทำห้องครัวเฉียงไปกับรั้วโครงการและในกรณีที่2นะครับทำห้องครัวให้ได้ฉากสี่เหลี่ยมทุกมุมแต่คุณจะเสียพื้นที่ที่รั้วโครงการเฉียงออกไปเนี่ยคุณจะเสียพื้นที่ตรงนั้นเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับไม่ได้ทำเป็นตัว L ทำเป็นตัว I แต่มีพื้นที่เหมาะสมสำหรับการทำห้องครัวเลยนะตรงนี้ระยะเคาน์เตอร์ครัวตรงเตาแก๊สเนี่ยผมจะให้อยู่ที่1เมตร20เซนติเมตรนะครับก็คือ 1.2 เมตรนะ ตรงนี้ก็สามารถเตรียมเขาเรียกว่าอะไรครับทำอาหารได้นะครับหุงเตา นะครับใช้เตาหุงหาอาหารได้เลยนะครับ ติดตั้งฮูดได้เลยตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือมันจะ matching กันเลยส่วนตรงนี้นะครับพื้นที่อีกประมาณ60เซนติเมตรนะครับจากเตามาตรงนี้สามารถวางครกอะไรได้หมดเลยนะครับเป็นที่เตรียมอาหารเป็นที่หั่นผักหั่นหมูสับหมูอะไรได้หมดเลยตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้เป็นช่องไมโครเวฟนะครับซึ่งตรงนี้เป็นที่เสียบปลั๊กไมโครเวฟได้ด้วยเช่นกันนะครับมีรูเสียบเวลาเอาสายไฟหย่อนลงมาสามารถเสียบปลั๊กเข้าไปตรงนี้ได้เลย นะครับก็ไม่เกะกะนะครับก็เอาไมโครเวฟไว้ด้านบนได้เลยนะครับตรงนี้ก็ มันเหมาะสมนะครับถัดออกมานิดนึงนะครับในส่วนของตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับซึ่งซิงค์ล้างจานตรงนี้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่นะครับในการที่วางของตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่คว่ำตะแกรงนะครับตะแกรงตรงนี้นะครับก็คว่ำจานตรงนี้ได้เลยแล้วก็สามารถให้น้ำนะครับจากที่ล้างจานเนี่ยสะเด็ดนะครับหยดลงมาตรงซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างจานก็จะไหลไปตรงท่อนะครับตรงนี้ก็จะไม่เปียกจะไม่เลอะเทอะนะ ที่แขวนสามารถติดได้หมดเลยนะครับคุณจะแขวนช้อนแขวนตะหลิวแขวนทัพพีอะไรติดได้หมดเลยนะมาใต้เคาน์เตอร์นะครับใต้เคาน์เตอร์นี่เราปูกระเบื้องให้หมดเลยคุณผู้ชมดูปูกระเบื้องให้หมดเลยกระเบื้องผนังใต้เคาน์เตอร์เราก็ปูให้กระเบื้องพื้นใต้เคาน์เตอร์เราก็ปูให้นะครับ ตรงนี้ที่เราปูให้นะครับเวลาน้ำหยดน้ำอะไรพวกนี้สามารถเอามือกวาดน้ำออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ผ้าชุบนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับลิ้นชักเราก็มีให้ด้วยนะครับตรงนี้สามารถวางช้อนวางมีดวางตะเกียบอะไรได้หมดเลยนะครับช้อนส้อม ตรงนี้ก็สามารถคว่ำแก้วน้ำได้นะครับส่วนด้านล่างเลยนะครับคุณจะวางพวกน้ำปลานะครับหรือกระปุกน้ำตรงน้ำตาลเครื่องปรุงรสได้หมดเลยนะครับตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชักอันนี้เป็นลิ้นชัก สำเร็จรูปก็คือสามารถติดตั้งเข้ากับครัวได้เลย นะครับใต้เตาแก๊สนะครับ เราก็ปูกระเบื้องให้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถวางถังแก๊สด้านในได้นะกระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นใต้เคาน์เตอร์ปูให้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค นะครับคิ้วเคาน์เตอร์นะครับเป็นคิ้วสแตนเลสนะครับเงานะครับสวยงาม นะตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีฝุ่นเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่างานเพิ่งเสร็จเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเราใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตหรือกระเบื้องพอร์ตเลนเนี่ยปูนะครับเป็นแบบเดียวกันเลยทั้ง top ทั้งขาเป็นลายเดียวกันหมดเลยโซนซักล้างของเราด้านนอกตรงนี้เป็นโซนโปร่งนะครับมีระแนงโปร่งรอบเลยลมเข้าเป็นอย่างดีเลยนะครับ อากาศสามารถ flow นะครับเข้าไปที่ห้องครัวแล้วก็ถ้าคุณเปิดหน้าต่างตรงนี้นะครับอากาศก็จะเข้าไปในตัวบ้านด้วยเช่นกันคุณเปิดประตูหน้าบ้านอากาศจากหน้าบ้านก็ flow เข้ามาหลังบ้านนะครับแล้วก็ออกไปดังนั้นเนี่ยการไหลเวียนของอากาศเนี่ยเป็นระบบหนึ่งนะครับที่สำคัญของตัวบ้านเลยด้านบนนะครับเราใส่เป็นแผ่นใสตรงนี้ใส่เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็มี ไฟกล่องนะครับเป็นไฟกล่องสี่เหลี่ยมนะไฟกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็เป็นไฟสไตล์ loft นะครับหันมาด้านนี้นะครับด้านนี้สังเกตนะเรามีหน้ากากกันแมลงตรงนี้ซึ่งหน้ากากกันแมลงตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นหน้ากากของ hood ดูดควันนะครับของ hood ดูดควันซึ่งเวลาทำอาหารเสร็จเนี่ยก็จะเป่าออกทางโซนซักล้างและโซนซักล้างก็จะกระจายออกไปตามระแนงนะครับ ที่สำคัญก็คือคุณไม่ต้องเจาะหลังคาถ้าคุณเจาะหลังคาเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสน้ำซึมน้ำรั่วได้พอสมควรเลยนะครับดังนั้นการติดหน้ากากกันแมลงการระบายอากาศของฮูดดูดควันตรงนี้ซึ่งมีความสำคัญและผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะทำห้องครัวแบบนี้นะครับอ่ะมาต่อนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับต้องบอกว่าถ้าใครอยากจะต่อเติมกับเรานะครับก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ID ไลน์จะอยู่ใต้คลิปตรงนี้นะครับ add มาสอบถามมันก่อนได้ไม่ทำไม่เป็นไรสอบถามราคาเช็คราคากันก่อนได้เลยขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามคลิปของเรานะครับฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ